ในฐานะนักรบแห่งขุนเขา พลังของโคะเท็งงุนั้นน่าเกรงขามอย่างมาก 1. ทักษะการต่อสู้ขั้นปรมาจารย์ หรือเคนจุสึ พวกมันคือสุดยอดนักดาบ ว่ากันว่าเพลงดาบของเท็งงุนั้น รวดเร็วและคาดเดาไม่ได้ มีตำนานเล่าว่า มินาโมโตะโนะโยชิสึเนะ ยอดนักรบชื่อดัง ก็ได้เรียนวิชาดาบมาจากเท็งงุเช่นกัน 2. การบินความเร็วสูงปีกของพวกมันไม่ใช่แค่เครื่องประดับ มันใช้ในการต่อสู้กลางอากาศ โฉบโจมตีจากมุมอับสายตา และสร้างความสับสนอลหม่าน 3. พละกำลังเหนือมนุษย์ แม้จะถูกเรียกว่าเท็งงุเล็ก แต่พละกำลังของพวกมันนั้นมหาศาล และ 4. สามารถใช้เวทมนต์ได้เล็กน้อย แม้จะไม่เชี่ยวชาญเท่าไดเท็งงุ แต่พวกมันก็สามารถใช้เวทมนต์ลวงตา หรือคาถาที่ทำให้มนุษย์หวาดกลัวและสับสนได้ แล้วถ้าคุณโชคร้าย ต้องเผชิญหน้ากับโคะเท็งงุล่ะ จะมีวิธีรอดหรือไม่ จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของพวกมันก็คือความหยิ่งของมันนั่นเอง โคะเท็งงุแพ้ทางคำยกยอปอปั้นอย่างรุนแรง หากคุณแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างสูงสุด หรือยกย่องในฝีมือดาบของมันอย่างจริงใจ พวกมันอาจจะพึงพอใจและปล่อยคุณไป ในทางกลับกัน เพราะพวกมันอารมณ์ร้อน จึงมักขาดความรอบคอบทำให้ถูกหลอกด้วยสติปัญญาได้ง่ายกว่าไดเท็งงุ และเช่นเดียวกับโยไคส่วนใหญ่ พวกมันจะอ่อนกำลังลงเมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบทสวดมนต์ของนักบวชที่มีศีลธรรม บริสุทธิ์จริงๆ จึงขอประเมินระดับความอันตรายของโคะเท็งงุไว้ที่ ระดับ B บวก เหตุผลก็คือ พวกมันไม่ใช่โยไคที่จ้องจะจับมนุษย์กินเป็นอาหาร แต่พวกมันพร้อมที่จะต่อสู้ตลอดเวลา หากคุณยั่วยุพวกมันการปะทะก็แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ และการต่อสู้กับนักดาบอีกาที่บินได้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่มนุษย์ธรรมดาจะรับมือไหว พวกมันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของนักรบภูเขาที่แข็งแกร่งมาจนถึงทุกวันนี้ จงจำไว้ว่าเมื่อคุณเดินทางเข้าป่าหรือขึ้นภูเขา จงแสดงความเคารพต่อสถานที่ เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าดวงตาของใครกำลังจับจ้องคุณอยู่จากบนยอดไม้